ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปตีแก๊งร็อกเก็ตนะฝากกลุ่มโปเกมอนด้วยนะครับ ก็มีคนเข้าอยู่ที่ 33 คนนะ ก็เขาก็มาขายโปเกมอนอะไรก็โปเกมอนในตัวในตำนานเขาก็รับขายหมดนะครับ รับปั้มดัต แล้วก็ปั้มเวลอะไรประมาณนี้ครับ ก็รีบเข้ากันเยอะๆนะครับ กลุ่มนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ผมก็ไปชมคลิปตีแก๊งร็อกเก็ตกันได้เลยนะครับผม ไปเลย ใช่ก็ลืมไปว่ามีคนเนี่ยอยากซื้อโปเกมอนตัวในตำนานของผมนะครับ ใครที่จะซื้อนะครับ ผมขายอยู่นะ ลองขายดูหน่อย ขายตัวละ 15 บาทนะครับ ใครยังไม่เปิดเด็กก็บวก 10 นะครับทุกคนนะ มา เดี๋ยวผมขอเอา เกียราดอส เอาตัวอะไรไปดีวะ โอเค มา ตีกันครับทุกคน สำหรับใครที่ซื้อ ใครอยากซื้อโปเกมอนตัวในตำนานนะครับ ผมขาย 15 บาทนะ ถ้ายังไม่เปิดเด็กนะครับ บวก 10 นะ บวก 10 บาทนะครับ ก็ทักแชทไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เฟซผมไว้นะครับ อาจจะมีเสียงเพลงนะครับ ต้องขออภัยนะ เพราะว่าพ่อผมเปิดเสียงเพลงไว้ โอเค วันนี้ก็จะพาแบบตีเล่นๆนะครับทุกคนนะ ถือว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ นี่ ไปเลย นี่ไง แต่ถ้าบางคนนะครับ ซื้อแล้วมันไม่ได้นะครับ ถ้าซื้อแล้วเวลต่ำนี่ มันโอนให้ไม่ได้นะครับทุกคนนะ นี่ แต่ใครริวผมไม่ขายนะครับทุกคน ผมไม่ขายนะ ใครริวผมอะ ผมบอกเลยว่าใครริวผมไม่ขาย อ่ะ เขาโจมตีมาแล้วผมก็ไม่กันครับ ปล่อยตายเลย โอเค หลังจากนั้นผมก็ใช้ไคริวมา นี่ ได้อยู่มั้งนี่ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ครับ ผมมีเกาะอยู่2เกาะ โอเค อ้าว ชนะแล้ว <laughs> มา ชนะแล้วครับ โอ้โห ตีเล่นๆก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผมก็น่าจะไม่ได้ตัดต่อแหละ ผมน่าจะเอาลงเลย เพราะว่าแบบ มันแบบไม่ต้องเสียเวลาที่เราต้องตัดต่อนะ แต่ดูก่อนว่าถ้าเผื่อผมได้ตัดต่อนะครับ ถ้า ผมว่างผมก็จะตัดต่อคลิป เล่นๆแบบไม่ตัดเยอะอะครับ ตัดเยอะเกินไปมันก็เกิดปัญหาแบบยังไงอะเสียงเอฟเฟกต์เยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะ นะครับ เดี๋ยวผม ไป ตีเสา นี่เสาตรงนี้เห็นแล้วเสาหนึ่ง นี่เลย เสานี้ เดี๋ยวเราต้อง ให้ ยาเขาก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็สู้ไม่ได้ ไปครับ มาเลยมาเลย ผมไม่กลัวอยู่แล้ว เอ้าโทรศัพท์กดไม่ติด คลิปหายแล้วครับทุกคน โอเคครับกว่าจะได้นะครับทุกคน ผมต้องกดออกแล้วเข้าใหม่นะเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ผม จะลองแบบเอาตัวกากๆลองดูนะครับ CP แบบไม่ค่อยเยอะ อ่ะเอาพีเจียนไป แล้วก็เอา ตัวนี้ไป เอาโกดักไปเฮ้ยไม่เอาโกดักดีกว่า เอาตัวอะไรไปดีวะ เอา CP 1000ไปเอา ลิงกุมะไป เดี๋ยวตอนนี้ผมถือว่าจะอ่อนให้มันแล้วกันเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่านี้เกินไปแบบ ดูนะครับผมเอา CP ต่ำๆไปนะครับ ผมก็ตีไปแล้วก็เก็บสถาก็เก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บ energy นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวมาใช้นกนะครับ นี่ โอ้โห กันนะครับทุกคน ตัวนี้ผมจะอัพเป็นร่างโอเมก้าให้ได้นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ไข่มันไม่เกิดไงครับ นี่ครับพอมันเกิดมาเราก็สามารถเก็บ energy ต่อได้นะครับ นี่ไปแล้วจ้า โอเค นี่ บอกเลยตัวนี้โคตรโหด โอ้โห เอ้า โอ้โห เปลี่ยนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยแหละทีนี้ โอ้โห จาน อ่ะ ลิงกุมะ โอ้โห ไม่น่าอ่อนได้มัน <laughs> ผมไม่น่าอ่อนได้มันเลย โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ครับทุกคน เอาใหม่ครับ มันเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง ผมว่าผมต้องใช้แต่ธาตุไฟไปแล้วแหละ ได้เปรียบแน่นอน ดีใจซะด้วย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ บอกเลย เดี๋ยวเจอ ต่อไปผมเอา CP ต่ำๆไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะใช้ธาตุไฟไปนะครับทุกคนนะ บอกเลยไม่รอดแน่นอน บูสเตอร์ เอาบูสเตอร์ไปเลย ตัวอะไรอีกวะ กูดักไปก็ไม่ได้ อ่ะ เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไร นี่ ไปเลย ธาตุไฟอย่างเดียว โดนทรมานแน่นอน บูสเตอร์พ่อไปเลย ไปเลยครับ นี่เป็นไงล่ะ บอกเลย แรงจัดๆ ผมกันไว้ก่อนนะครับทุกคนนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่กันอยู่แล้วนะ ไปต่อเลยครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ เราตีเก็บ energy ไว้ก่อน แล้วก็กดใช้ โอ้โห ทันพอดีเป๊ะ นี่พ่นไฟไปเลย นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไง โอ้โห ไม่ทันครับ ผมเอาตัวนี้ลงไปเลยดีกว่า ดูครับ CP มันกับ CP ผม โอ้โห เกือบทันครับ แต่ไม่ทัน เดี๋ยวผมมีตัวนี้ครับ ตีเร็ว ตีเร็ว เร็วๆ รีบตี โอ้ย เหลืออีกนิดเดียวเอง เอาใหม่ ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆอ่ะ ผมบอกเลย โอ้ย อยากชอบเลย เอ้ย อ่ะ อลิซาโดะไปแล้ว แล้วก็ ตัวอะไรดีวะ มีตัวให้เลือกหน่อยนะ มีตัวอะไรดีๆให้เอาไปแบบ ตอนนี้ผมขอเอา CP 1000ลงไปหน่อยนะ อ่ะ ตัวนี้ไป ตัวนี้แล้วก็ อ่ะ หวังว่าจะชนะนะ ไม่ชนะจะพูดว่าไงแล้วก็ไม่รู้ 3 2 1 0 ไปเลย ไปเลยลิซาโดลูกพ่อเอามันให้ได้เว้ย กันเหมือนเดิมสเต็ปเรานะทุกคน ไปครับตานี้เราต้องชนะนะ ตัวนี้น่าจะตีเร็วอยู่นะ ลิซาโดนะยังไม่อัพเป็นลิซาดอนนะครับผมยังไม่มีลิซาดอนเลย นี่ตีไปครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ นี่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ได้อยู่นะได้อยู่นะ เปลี่ยนตัวมาใช้ไอตัวนี้นะครับตัวนี้ผมได้ IV 100นะครับผมก็เลยอัพมัน <laughs> แต่มันก็สู้เขาไม่ได้เหมือนเดิม เอาบูเบอร์ไปแล้วกันเอาเถอะลูกพ่อเอาเถอะ โอ้โหไม่ทัน ไม่ทันกลางไม่ทัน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  ไม่ทันแต่ผมทันครับ คนดีใจได้แล้ว จัดการเลยลิซาโดนี่โอ้โหอย่างเท่ คอนเทนต์นี้แม่งโคตรได้ <laughs> เย้ชนะแล้วเว้ย โอ้โหไม่น่าเชื่อครับทุกคน ตัวนี้ผมไม่เอานะผมขอแบบหนีเลยแล้วกัน ผมขอไป อันนี้ก็คือแบบ อันนี้คือน่าจะสุดท้ายแล้วแหละ ถือว่าจบคลิปเลย เอาบอกว่าไม่เอาไงล่ะ ไปตรงอื่นดีกว่า ตรงนู้น มี2ตัว ลืมไปเดี๋ยว ตอนนี้ผมจะ มีหินโอเมก้าสามารถอัพได้1ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับสเปียน เดี๋ยวผมอัพเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอามันไปลงด้วย ยังไงแล้วก็ยังไงแล้วนะครับคลิปนี้ก็แบบดูแบบเพลินๆไปนะครับทุกคน เนี่ย ตัวนี้ผมก็เก็บหิน ของ เมกาสเปียนได้ประมาณ100กว่าอันนะครับ ผมไปทำภารกิจมา นี่โอเค เดี๋ยวเราก็ถือว่าเป็นการจบคลิปที่ อ๋อกระเป๋าเต็ม อ๋อนี่ มาแล้วมาแล้ว ถือว่าเป็นการจบคลิปนั้นเนี่ย ตอนแรกผมก็จะเอา ไอตัวนี้เปิดนะครับทุกคนนะ นอกนั้นผมจะใช้ เอา CP 1000กว่าก็แล้วกัน เอาตัวนี้คือใช้นี่นะครับ ก็ตัวนี้ราคาแพงมาก แต่ไม่ขายสักที เอาฟูดินไปด้วย อ่ะ มาถือว่าเป็นการจบคลิปแล้วกัน ดูเพลินๆนะครับน้องๆ ตัวนี้ผมเคยมีหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดีวะ เก็บไว้ก่อน โอเค ผมกันเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปผมนะ แล้วผมก็น่าจะได้ตีต่ออีกอยู่ประมาณ 3-2 ครั้ง เอ้า หลงกดอีกแล้ว ช่างมันครับ เราก็กดตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ยังไงเราก็เก็บ energy แล้วก็ชาร์จไปเลยครับ โอเค นี่ โคตรเทพ นี่ มันจะเพิ่มการ ถ้าเราเปิดชาร์จ ulti ไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วเปิด ulti นี่เร็วขึ้นนะครับทุกคนนะ นี่ผมบอกแล้ว มาเลย มาเลย ไม่กลัวใครอยู่แล้ว เอกาสเปรียนผมเนี่ย นี่ อ่ะ เป็นการจบแล้วก็เปิดอันติไปเลย นี่ โอเค ตามที่เรียบร้อย อ่ะ ถือว่าเป็นการจบคลิปที่ดีนะครับทุกคนนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ ใครที่ซื้อโปเกมอนตัวในตำนานนะครับ ทักแชทไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ขายนะทุกคน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวขอจับตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ขอจับไว้ก่อน 2 3 โอเค ได้แล้ว นี่ ได้แล้ว อุ๊ย ตัวนี้เพิ่งเปิดเด็กซะด้วย เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าๆก็จะเป็นงานตียิมนะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไป บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Big cheese, no design on my jacket. Work hard and I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hear that racket. Guys came in, you know how to stack it. Don't take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo.